Hello everyone สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ หนูชื่อนางสาวนรมนวิเชียรสนองกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดระยองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึงในหัวข้อ คุณคิดว่าป่าในเมืองเนี่ยมีความสำคัญต่อความหลากหลายของระบบนิเวศอย่างไร ก็จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนะคะ มีผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามาอาศัยแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกันเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเมืองเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาด้านต่างๆนะคะ และแน่นอนว่ามีได้ก็ต้องมีเสีย ปัญหาหลักๆที่เกิดขึ้นกับในเมืองเนี่ยก็คือปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในเมืองค่ะ เช่นการทำอุตสาหกรรมใช่ไหมคะ ก็จะเกิดเป็นมลพิษทางอากาศที่เกิดจากการใช้เชื้อเพลิงนะคะ เช่นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งส่งผลทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก แล้วก็ทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนนั่นเองค่ะ หรือว่าจะเป็นการคมนาคมขนส่ง แล้วก็ปัญหาอื่นอีกมากมายเลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมในเมืองนะคะ ก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิต แล้วก็สัตว์ชนิดอื่นในระบบนิเวศค่ะ เช่นปัญหาด้านมลพิษนะคะ ก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพของมนุษย์ แล้วก็สัตว์ชนิดอื่นๆค่ะ ปัญหาน้ำเน่าเสีย ปัญหาการขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค หรือว่าขาดน้ำในการทำเกษตรกรรมค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ปัญหามลพิษเนี่ยก็ยังทำให้มนุษย์เกิดภาวะเครียดเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปได้อีกด้วยค่ะ แนวทางที่พอจะช่วยบรรเทาแล้วก็เยียวยาปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในเมืองอีกทางหนึ่งก็คือ การปลูกป่าไม้ในเมืองนั่นเองค่ะ การปลูกป่าไม้ในเมืองนะคะ เนื่องจากพื้นที่ป่าไม้หรือพื้นที่สีเขียวนะทำหน้าที่เป็นแหล่งปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิตของสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งอาหารยารักษาโรคแหล่งน้ำนะคะ นอกจากจะช่วยเยียวยาสุขภาพทางกายแล้วเนี่ยก็ยังช่วยเยียวยาสุขภาพทางใจได้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังส่งเสริมให้บริเวณนั้นเนี่ยมีความน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะทำให้ระบบนิเวศมีพันไม้แล้วก็พันธุ์สัตว์นานาชนิด แล้วก็เกิดเป็นความหลากหลายทางชีวภาพนั่นเองค่ะ อีกทั้งป่าไม้เนี่ยก็ยังทำหน้าที่เป็นลักษณะคล้ายปอดขนาดใหญ่ของโลกที่จะช่วยเรากรองมลพิษต่างๆได้ค่ะ แล้วก็ยังดูดซับแล้วก็กักเก็บแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ส่งผลทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกแล้วก็ทำให้โลกร้อนนั่นเองค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าการปลูกป่าไม้ในเมืองนะคะ เป็นหนทางหนึ่งที่จะช่วยบรรเทาแล้วก็เยียวยาปัญหาสิ่งแวดล้อมภายในเมืองของเราให้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ Next question สำหรับคำถามข้อต่อไปนะคะ ในฐานะแกนนำเยาวชนด้านสิ่งแวดล้อม คุณมีแนวคิดหรือวิธีการจัดการในการขับเคลื่อนการจัดการพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองอย่างยั่งยืนอย่างไรคะ ลำดับแรกเลยก็คือเราก็ต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนะคะ เพราะว่าตัวอย่างที่ดีเนี่ยมีค่ามากกว่าคำสอนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรณรงค์หรือว่าให้ความรู้กับใครเนี่ย เราก็ต้องเป็นแกนนำที่ดีให้ได้ก่อนค่ะ เราอาจจะเริ่มจากการปลูกต้นไม้ที่บ้านหรือว่าไปปลูกตามสถานที่ต่างๆ ที่ที่เจ้าของเนี่ยเขาอนุญาตให้เราปลูกค่ะ พอใครมาเห็นเราทำแล้วเนี่ยเห็นตัวอย่างปุ๊บเขาก็อาจจะแบบว่าเกิดแรงจูงใจทำให้แบบอยากปลูกตามอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็สามารถให้องค์ความรู้กับเขาได้ด้วยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็คือการเผยแพร่หรือว่ารณรงค์เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้การปลูกป่าไม้พื้นที่สีเขียวนะคะ ว่าปลูกแล้วมันมีอะไรได้ประโยชน์อะไร แล้วก็ต้นไม้เนี่ยให้อะไรกับเรานะคะ โดยที่เราอาจจะบอกต่อๆกันไปบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องแล้วก็ให้เขาเอาไปบอกต่อๆไปเรื่อยๆหรือว่าเราอาจจะไปประชาสัมพันธ์ให้กับคนในหมู่บ้านของเราถึงข้อดีว่าเฮ้ยการปลูกป่าไม้เนี่ยมันดียังไงนะคะ แล้วก็สังคมในปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ยก็ชอบเล่นโลกโซเชียลกันใช่ไหมคะเราอาจจะใช้ช่องทางนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรณรงค์ผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ เหมือนกับคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ นอกจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะทำขึ้นเพื่อส่งเข้าประกวดแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยรณรงค์ได้ด้วยค่ะ ลำดับสุดท้ายนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันดูแลบำรุงพัฒนาพื้นที่สีเขียวหรือป่าไม้ที่มีอยู่นะคะ ไม่บ่อนทำลายทิ้ง แล้วก็ช่วยกันรักษาป่าไม้ที่มีอยู่ให้แบบว่ามันอยู่กับเราได้ไปอีกนานๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย